สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่า วันนี้ก็จะมี lick ในยุควัยรุ่นที่ผม ฝึก ลูกโซโล่ ในสมัยนั้นครับในยุคนั้นก็จะวงศิลปินที่ดังในช่วงยุคนั้นก็จะเป็นวง Scorpion ครับ ช่วงวัยรุ่นช่วงที่ผมเล่นในช่วงนั้นนะเพลงของ Scorpion ค่อนข้างดังมากๆช่วงที่ผมประมาณน่าจะ สิบห้าสิบหก ปีในช่วงยุคนั้นที่ผมอายุช่วงนั้นนะครับที่ผมอายุประมาณนั้นนะ ก็น่าจะช่วงที่ Scorpion ดังใหม่ๆแล้วช่วงนั้นนักดนตรีที่มาเล่นอยู่ในที่บ้านที่อุดรผมค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะฮะ ช่วงนั้นเป็นช่วงบ้าฝึกเหมือนกันช่วงวัยรุ่นนะ ก็ไปหาไปนั่งไปดูพวกนักดนตรี ที่เรียนตามเอ่อตามคลับตามบาร์นะ ก็จะได้ลูกเทคนิคนี้คล้ายๆมันเป็นลูกคล้ายๆเหมือนอ่ะก็อยู่ในตระกูลเป็น pentatonic นะที่ผมฝึกเล่นอยู่ช่วงช่วงยุคนั้น ก็จะมี tapping เข้ามาแทรกแล้วก็มันจะคล้ายๆเอ่อ เหมือนลูก legato ถ้าส่วนใหญ่ที่ผมเล่นอยู่ในคีย์กี้นี่อยู่ใน A minor อ่าถ้าเป็นลูกอ่า ที่ฝึกกันอยู่ อยู่ในบล็อก A minor อยู่ประมาณนี้ แต่นั้นอ่า hammer on pull off นะครับที่ผมเล่นอยู่ แต่ที่ผมเล่นอยู่ตรงนั้นที่อ่า เป็นนางแอบ ครูพักรักจำของพวกนักดนตรีนะเขาเขาฝึกกันนะ อยู่ประมาณนี้ ผมเห็นแล้วมันมันเท่ดีเพราะว่ามันมันไม่ได้ไหลไปเป็นบล็อกไง ถ้าเป็นบล็อกอย่างเงี้ยอาจจะเป็นบล็อกที่เขาฝึกกันอยู่ปกตินะก็จะเป็นอย่างนี้ผมบอก เจ็ดแปดเจ็ดนะ hammer on pull off มาห้า hammer on มาเจ็ด pull off มาห้าใส่สองช่องที่แปด ใส่หนึ่งช่องที่ห้า ขึ้นมาใส่สองช่องที่แปด pull off มาหก hammer on มาแปด pull off มาหกถอยหลังมาช่องที่ห้า hammer on มาหก pull off มาห้า ขึ้นมาใส่สามช่องที่เจ็ด ลงมาใส่สองช่องที่ห้า ขึ้นมาใส่สามช่องที่เจ็ด pull off มาห้า hammer on มาเจ็ด pull off มาห้าถอยหลังมาช่องที่สี่ hammer on มาห้า ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แต่อ่า ยุคนั้นนักดนตรี ยุคนั้นเขาเล่นผมไปไปพัก แอบแอบลักจำเขามา เขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ตัวเน้นหลักก็คือ ตัวนี้ก็ปกตินะเจ็ดแปดเจ็ดสายหนึ่งนะครับสายหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด hammer on pull off มาห้า hammer on มาเจ็ด pull off มาห้า ขึ้นมาสายสองช่องที่แปด สายหนึ่งช่องที่ห้า ขึ้นมาสายสองช่องที่แปด pull off มาหก อ่า แล้วก็ hammer on มาแปด pull off มาหก ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า สายสองช่องที่หก สายสามช่องที่เก้า pull off มาเจ็ด hammer on มาเก้า pull off มาเจ็ด สายสี่ช่องที่สิบ สายสามช่องที่เจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบเก้า เจ็ด อ่ามันจะสวนทางกัน ประมาณนี้ที่ที่ที่ผมดูดูเขาฝึกกันนะ ผมก็ถามอ่าบรรดาพวกพี่ๆนักดนตรีในยุคสมัยนั้นน่ะ เขาบอกเขาชอบฝึกอย่างเงี้ยเพราะว่าฝึก ทางมันเป็นเหมือนมันไล่ขึ้นนะเฉียงขึ้น อืม เขาจะไล่ลงมา พอพอมาจบตรงนี้สายสี่ช่องเจ็ด แล้วก็ hammer on มาเก้าสิบลงมาสายสามก็เจ็ด เก้าสิบ สายสองก็จะเป็นแปดสิบสิบสองสายหนึ่งก็จะเป็นแปดสิบสิบสองจากนั้นเขาก็มา tapping ตรงช่องที่สิบ สิบเจ็ด ย้อนกลับ เออเราก็ได้ไอเดียจากลูกนี้เข้ามา ตัวนี้เป็น hammer on สิบเจ็ดสิบห้า แล้วก็ประยุกต์ใช้มาเจ็ดแปดเจ็ดแปดสิบเราเป็น tapping ตัวที่เดิม สิบห้าสิบสองก็ได้ อ่าแล้วถอยมาห้าเจ็ดแปดตรงนี้เรา tapping อยู่ประมาณนี้ก็นั่งฝึก อยู่ประจำครับ พอรุ่นพี่เขาเราก็ไปดูเขาเขานั่งฝึกเห็นนั่งฝึกอย่างนี้เราก็เลยลักจำเขาก็เลยไปนั่งนั่งแอบฝึกบ้างแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงไม่รู้แหละ ฝึกไว้ก่อน ไงขอให้ได้จำสักลูกสักลิกหนึ่งไปก่อน ผมก็ฟังดูว่ามันเท่ดีนะ แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันยากไปฝึกแบบนี้มันยากไปเอาแบบนี้กว่าง่ายกว่า ให้อยู่ในบล็อกของ A minor อย่างเงี้ย อย่างนี้มันเป็นบล็อกอย่างเงี้ยมันง่ายกว่ามันไม่ค่อยขืนกับกับกับการนิ้วการเคลื่อนไหวของนิ้ว แต่บางคนก็ชอบ ที่อะไรที่มันแบบแปลกๆไง อะไรประมาณนี้พอนั่งฝึกไปแล้วเราก็ดูเออเราได้ลูกได้ไอเดียที่ลูกนี้ดี อืมก็เลยมา บอกเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบก็ไปต่อยอดเอาแล้วก็มีลูกที่เก็บปิก ที่ผมเล่นอยู่เมื่อกี้นี้พอเล่นอยู่ นี่มันอยู่ในคีย์ A minor มันมา F G C ซึ่งเราสามารถเอาเป็นตัว G สายสายสามเปิดเอามาใช้ได้เป็นบล็อกคอร์ด C คล้ายๆเลยไอ้ลูกเพนอ่า pedal note ก็คือจะมีโน้ตตัวสายสามช่อง ที่ห้าเป็นตัวยืนพื้น เป็นบล็อกคอร์ด C เงี้ย ผมก็จะใช้นิ้วโป้ง สายสามช่องที่ ห้าสายสองช่องที่ห้าสายสามช่องที่ห้า ลงมาสายสองช่องที่สาม สายสามช่องที่ห้าแล้วก็สายสองเปล่า ประมาณนี้ สลับกันก็มี สายสองช่องที่หกบ้างแล้วแต่เราแล้วแต่เราจะใส่ ช่องหกช่องที่ห้า สลับกับตัวนี้จะยืนพื้นสายสามช่องที่ห้า เราฝึกจากช้าๆก่อนเพราะมันค่อนข้างยากแล้วมันจะ ฝืนขัดนิดนึง เพราะบล็อกนี้มันจะได้หลายตัวโน้ตเลยนะ นี่ถึงสามก็ไปใส่สองเปล่า เพราะว่าจะมีตัวสายสามช่องที่ห้าห้านี่เป็นเป็นตัวขั้นอยู่ พอเราเพิ่มตัวโน้ตเข้าไปมันก็เกิดฟังดูเออดู smooth ดี ถ้าถ้าเพิ่มสายสามเปล่าเข้าไปอีกก็เพิ่มอรรถรสเข้าไปอีก เดี๋ยวต้องฝึกตรงนี้ให้คล่องก่อนนะ นิ้วโป้จะอยู่สายสามนิ้วชี้ก็จะอยู่สายสองที่เราเล่นอยู่ มาบล็อกข้างในเป็นบล็อกคอร์ด C ตรงนี้ ก็จะเป็นสายสามที่สิบสอง สายสามที่สิบสาม สายสองที่สิบสอง สายสองที่สิบ แล้วก็มาเป็นตัว octave เดิมช่องที่สิบเจ็ด มันเป็นตัว octave ข้างใน แล้วก็มาใช้ประยุกต์ได้ ถ้าเจอเพลงไหนจะเป็นคอร์ด คีย์ A minor เหล่านี้เพื่อนๆลองประยุกต์ใช้ต่อยอดก็จะนำมาใช้เป็นลูกเล่นลูกโซโล่พวกนี้ที่ผมบอกเทคนิคนี้ไป อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยเอ่อนำเทคนิค ยุคเก่าๆสมัยนั้นก็เป็นอ่าช่วง Scorpions นั้นจะเป็นแมทธิวแจ๊บมั้งมือกีตาร์นั้นค่อนข้างดังมากมีคนชอบ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ายุคสมัยนี้มีใครติดตามอยู่หรือเปล่านะแมทธิวแจ๊บที่เข้ามาแทน ในยุคอ่าในช่วงของวง Scorpions ผมจำไม่ได้แต่เพื่อนคนไหนก็ลองไปศึกษาดูครับ จะเล่นกีตาร์ตรงนั้นเขาชอบเล่นกีตาร์ Fender สีแดงแล้วก็เล่นอ่า Explorer Gibson Explorer ช่วงยุคนั้น ก็จะมีลูกเทคนิคลูกอะไรที่เป็นอ่า คล้ายๆเหมือนลูก legato ลื่นไหลค่อนข้างเร็วอ่ะจะเป็นอ่า Rock Hurricane ในช่วงนั้น ก็เป็นฝีไม้ลายมือของไอ้แมทธิวแจ๊ฟครับช่วงยุคนั้น สมัยนั้นนักดนตรียุคนั้นโอ้โหฝึกใครฝึกพวกสไตล์ legato ในยุคนั้นนะ ก็จะโชว์กันใหญ่เลยศักยภาพแบบโชว์เก่าอะฮะประมาณนั้น ทีนี้ก็มาคุยเรื่องเรื่อยเปื่อยสิ่งเท่าบ้าง สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ใน YouTube นะครับที่ขอเพลงอะไรมาก็ อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ผมก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีก็ทำงานกลางคืนด้วยไม่ค่อยมีเวลา เพลงขอมาค่อนข้างเยอะทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด ผมว่างผมก็ทยอยทำให้นะครับอืมถ้าไม่ว่างก็ ก็อาจจะช้าหน่อยบางเพลงบางเพลงมันก็ยากผมก็ผมก็ไม่ไหวนะเพราะเราก็อายุมาก ความจำแล้วก็ ความคล่องเราก็สู้หนุ่มๆไฟแรงเขาไม่ค่อยได้ แล้วก็บางคนก็มาขอแท็บอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ทำแท็บก็ไม่มีเวลาครับ เพราะเล่นกลางคืนก็เล่น อยู่ร้านตะวันแดงที่นครสวรรค์ มันก็เลิกดึกเราก็ตื่นเช้ามาเราก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกตื่นตื่นมา บ่ายแล้ว พอเย็นๆก็บอกไปทำงานแล้วไม่ค่อยแทบจะไม่มีเวลาที่จะมานั่งแบบเจียดมานั่งแบ่งแกะเพลง ลงใน YouTube บางครั้งก็หายบางวันก็อารมณ์อ่าสมสมองอะไรดี อารมณ์ดีอย่างเงี้ยเราก็จะมี feel แกะเพลงอะไรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี คนที่ขอเพลงมามาก บางคนขอนี่คนขอก็ขอ ขอเยอะจัดเกินนะ ขอ intro ขอลูกต่ออะไรเงี้ยบางเพลงผมก็ทำให้นะถ้าอารมณ์เนี่ยอารมณ์ดี บางเพลงนี้ก็จัดให้ มีทั้งโซโล่ intro ลูกต่อโซโล่กลางโซโล่จบ ก็ทำให้อย่างเงี้ยก็ทำให้ก็พูดด้วยแหละบางคนก็ไม่ค่อยชอบพูดก็รำคาญบางคนที่เป็นแล้วนะบางคนมือใหม่ก็โอ้ชอบครับอย่างเงี้ยบางคนมือที่เป็นแล้ว ที่ไม่ใช่มือสมัครเล่นเงี้ยเขาก็เบื่ออะไรเงี้ยมันก็นานาจิตตังครับมันมีความคิดความชื่นชอบมันมันหลากหลายเราทำอะไรเราไม่สามารถที่จะถูกใจได้ทุกคนหรอกครับคนมันเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านคน มานั่งดู บางครั้ง คนดูก็ไม่ค่อย happy หรอก บางคนอย่างผมถามถามผมนะส่วนตัวผมผมก็ทำเออบางคนเป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ไปคนไม่เป็นประโยชน์ก็ผ่านไปอะไรเงี้ย แต่บางครั้ง บางคนขอมากๆเงี้ย ขอนู่นขอนี่แบบขอรายละเอียดอะไรมากๆบางครั้งบางครั้งเราความสามารถเราเราทำให้ไม่ได้บางครั้ง บางเพลงมันค่อนข้างยากแล้วมันบางเพลงมันเยอะ บางเพลงมันมีความความยากในสุดในตัวเพลงของเขา ก็เลยแบบบางอย่างผมจะตามใจให้ทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราก็เหนื่อยนะ พอบางครั้งเรา บอกว่าเออ donate มาให้คนแก่บ้างเงี้ย บางคนก็ใจดีนะบางคนก็ donate มาให้เป็นกำลังใจในพวกในการทำคลิป เออเราจะได้มาซื้อส่งซื้อสายค่านงค่าเน็ตอะไรว่าไปอะไรเงี้ยค่าแกะเพลงบางคนบางคนก็ใจดีมากๆเพราะบางคนขอเพลงเก่าๆอย่างเงี้ยบางคนขอ Free Bird บางคนขอเพลงค่อนข้างเก่ามากๆเลยในยุค อ่าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ในประมาณเก้าศูนย์อะไรเพลงนี้นะคือไม่ไม่ค่อยมีใครทำหรอกครับแล้วก็ไม่ ผมก็ทำเพลงขอให้อย่างเงี้ยบางคนก็ถูกใจก็ donate เป็นกำลังใจในการทำคลิปแต่บางคนขอขอขอหลายๆขอมากพอผมบอกผมหยอกบ้าง อ่าตอนนี้ผม donate ให้คนแก่บ้างสิครับเห็นขอมามากให้เออเป็นให้กาแฟค่ากาแฟกาแฟบ้าง ไม่อะบางคนก็บอกว่า พอพอเราทักท้วงไปปุ๊บก็หาว่าเราเป็นขอทานบ้าง มันไม่ได้เป็นขอทานหรอกครับมันมันก็เป็นขอแล้วก็คุณขอมาผมก็ผมก็ขอผมก็มีสิทธิ์ที่จะขอกลับบ้างอะไรเงี้ยก็เป็น หยอกเย้ากันไปแล้วก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ผมก็ทำให้นะบางคนขอมาผมก็ทำให้ เราก็แค่เพียงหยอกว่าเออ donate บ้างก็ดีเป็นค่ากาแฟกาแฟคนแก่บ้างอะไรเงี้ยทำให้แต่บางเพลง อยากจะบอกเหมือนกันว่าบางเพลงผมค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบคุณคิดจะขอขอมาคิดคิดว่าการทำคลิปมันมันง่ายคุณลองมาทำสักคลิปดูสิครับ ผมว่าผมทำคลิปค่อนข้างที่ง่ายสุดเลยนะทำหยาบด้วยเนี่ยก็คือสอนเสร็จผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะคืออัดคลิปมาปุ๊บผมก็ทำแล้วก็เออให้ดูเป็นว่าเออเพลงนี้เป็นยังไงแล้วก็บอกอธิบาย ให้ฟัง บางคนที่เขาเป็นอ่าเป็น คนที่ทำคลิปสอนโดยตรงเขาจะมีคอนเทนต์เขาก็ทำอะไรมีธงมีแท็บอะไรนะคือเขาก็ทำแบบเป็นอาชีพอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพไง ผมทำช่วงไหนที่ผมว่างจริงๆแล้วก็แบบ เออหัวสมองปลอดโปร่งทำก็มาดูเออมีเพลงไหนพอทำได้เร็วช้าอะไรก็ก็จะทำให้ แต่บางคนไม่เข้าใจไงบางคนมาเร่งอ๋อเพลงนี้ไงผมขอแล้วไม่เห็นได้สักทีอะไรเงี้ย ก็บ่นบ้างว่าบ้างอะไรเงี้ย เขามาคนตำหนิค่อนข้างเยอะแต่ผมว่าไม่ค่อยวอรี่หรอกอยากว่าก็ว่าไปเพราะว่ามันเรามันเป็นแบบ อิสระไง ในการคอมคอมเมนต์เราจะไปว่าไม่ได้แต่ก็คอมเมนต์ เอ่อเพราะๆหน่อยไม่ต้องหยาบมากนะครับ <laughs> เพราะว่าหยาบมาค่อนข้างเราก็น่าเบื่อไม่รู้จะมาคำคำหยาบมาต่อว่าทำไมเพราะว่าอย่างเราก็ ทำในสิ่งที่แบบบางคนผมไม่ค่อยมีใครทำเหมือนผมนะขอเพลงอะไรเพลงตามคำขอมาผมก็ทำให้ เท่าที่ทำได้ก็ทำ ล่าสุดนี้ก็โดนอ่า เอ่อโดนเรื่องลิขสิทธิ์อีกเพราะว่าเพลงอะไรเพราะว่าผมคลิปผมผมมัน สี่พัน กว่าคลิปไง มันเพลงเก่าๆนะโดนลิขสิทธิ์อย่างผมจำชื่อเพลงไม่ได้ของวงของวงวงสามแยกหรือไงเนี่ย โดนลิขสิทธิ์แล้วโดนอ่า โดนทันบนด้วยอ่ะ ตอนนี้เหลืออีกโดนทันเป็นเก้าสิบวัน เพราะว่าทางเจ้าของลิขสิทธิ์ ผมทำแค่คลิปสอนนะช่วงท่อนโซโล่นะโอ้โหล่อซะผมเลยให้ผมลบคลิปแล้วก็คลิปมันโดนลบไปแล้วแหละในในสารระบบของ YouTube แต่เราโดนทันบนไงเพราะว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์เพลงของเขา มันเป็นท่อนสั้นๆเองท่อนโซโล่กลางก็โดนทันบนไปเราก็ต้องยอมรับแหละแต่ถ้าโดนถึงสามครั้งก็จะโดนปิด ปิดช่อง channel ไปก็จะน่าเสียดายไปผมก็เสียดาย ก็ยังไม่รู้ว่าเพลงเก่าๆที่ผมเคยทำมาโอ้ค่อนข้างเยอะมากเลย ทั้งเพลงใต้ทั้งเพลงอีสานเพลงอะไรเราก็ไม่รู้ว่าจะจะซวยวันไหนมันเปล่านะเพราะเพลงเก่าๆอาจจะโดนลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยก็โดนไปหลายๆเพลงแล้ว อย่างเพลงเอ่อมีเพลงอะไร ของคุณสุบุญเลี้ยงอีกหลายค่อนข้างหลายเพลงนะมีลิขสิทธิ์ด้วยก็โดนลบไปแล้วบางคนถามไถ่ว่าเคยเห็นอยู่ อ่าถ้าถ้าได้เห็นเคยเห็นอยู่แล้วมันไม่มีแสดงว่าโดนบล็อกไปแล้วโดนลบไปแล้ว บอกว่าเรื่องลิขสิทธิ์ค่อนข้างค่อนข้างแรง แล้วก็มีผลต่อกระทบต่อช่องช่องที่ผมทำอยู่จะเผื่อช่องมันน็อกลงไปปุ๊บเดี๋ยวเพื่อนๆบางคนก็หาคลิปไม่เจออีกโดนปิดไปอีกก็ดูไม่ได้อีกพวกเพลงประมาณนี้อีก เดี๋ยวผมเลยต้อง save บ้างบางเพลงเนี่ยทำได้ก็ทำบางเพลงไหนมันมันยากตาเสียงค่อนข้างเยอะก็จะไม่ค่อยทำ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ คุยสนุกสนานเฮฮามีอะไรก็มา แนะนำ บอกต่อเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ฝึกฝึกฝนลูกโซโล่อะไรโบราณโบราณว่าผมก็ไม่ค่อยค่อยมีเวลาเท่าไหร่ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ ว่า ทำไมขอเพลงมาทำทำช้าจังเลยอะไรเงี้ยไอเราอายุมากเราจะหกสิบแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาก็แก่แล้วหัวสมองไม่ค่อยดี สู้หนุ่มๆคนไฟแรงเขาไม่ค่อยได้เดี๋ยวก็จะพยายามทำให้ฮะ เท่าที่ทำได้แล้วกันโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ